นั้นไอ้ที่เขาไปสอนแล้วมโนกันข้อเดียวไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เพราะอะไรมันสอนปุ๊บเข้าความว่างเลย แต่มันไม่ได้สิ้นความเป็นตัวตน มาเลยเอาตัวตนเนี่ยเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปในความว่าง นั่นไอ้ที่บอกว่าว่างเปล่า ว่างเปล่า มาหาเราเนี่ยร้อยทั้งร้อย เอาตัวเราไปยึดความว่าง มันก็ทำเหมือนกับว่าเอาตัวเราอะไปเหาะอยู่ในอากาศ เอาตัวเราอยู่เหาะในอากาศคือเรามโนความว่าง เราตัวเราไปเหาะอยู่ในอากาศ แต่รังสีที่ออกมาข้างนอกเนี่ยมันดำไปหมดเลย มันดำไปหมดด้วยความทุกข์ คือ เราไม่ยอมรับรู้ความทุกข์ที่มันอยู่ในนอกห้องว่าง ไม่ยอมรับรู้ปัญหาที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ ความทุกข์เรื่องผัวเรื่องลูกเรื่องอะไรที่เรายึดเนี่ยมันอยู่นอกมันมีเรา แล้วก็ผัวของเราลูกของเราที่เรายึดอยู่ แล้วเราไม่ได้ดูตรงนี้ แต่เรามาดูแต่ว่างเปล่า เราทิ้งลูกผัวไว้ข้างนอกแต่ที่จริงมันไม่ได้อยู่ข้างนอกอยู่ในใจเรา แต่เราไม่ยอมรับรู้ตรงนี้เราไปรับรู้ความว่างที่เราสร้างเอาไว้ห้อง เราเท่ากับว่าเราไปสร้างบ้านเนี่ยแต่เราสร้างห้องให้ลูกผัวลูกเมียเนี่ยอยู่ห้องนึง แต่เราไปสร้างห้องในบ้านเดียวกันเนี่ยแต่เราไปสร้างห้องว่างไว้แล้วเราไม่ยอมรับรู้เรื่องของครอบครัวไม่ยอมรับรู้ค่าน้ำค่าไฟไม่ยอมรู้เรื่องพ่อแม่พี่น้องญาติไม่ยอมรับรู้เรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องเมียเราอยู่แต่ในห้องว่าง ว่างเปล่า แต่พอรังสีออกมานอกห้องนอกใจดำไปหมดเลย อะไรความทุกข์มันยังซ่อนเร้นอยู่เพราะฉะนั้นพวกที่ไม่พิจารณากายมันจึงรอดยาก ส่วนใหญ่แทบจะ 100% ยึดหมด มันถ้าพิจารณากายไม่ขาดยึดหมด แต่ถ้าเราไม่มีความรู้สึกยึดถือเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเราเราเห็นว่ามันเป็นสังขารความคิดความรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนเรามันเป็นสังขาร เราเห็นมันเป็นสังขารนะ มันก็พ้นความเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราไปเลย แต่เราไม่เห็นความคิดความรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเราของเราเราเอาตัวเราไปอยู่ในความว่างแต่เราไม่เห็นความคิดความรู้สึกเราในปัจจุบันขณะลูกเราผัวเราเมียเราเราตัวเราของเรามันเป็นสังขารเราไม่เห็นเป็นสังขาร แต่เราอะหนีสังขารไปอยู่ความว่าง แต่ถ้าเราเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจว่าความคิดความรู้สึกเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรานี่ลูกเราผัวเราเมียเรานี่พี่น้องที่วุ่นวายเรื่องนั้นเรื่องนี้เราเห็นว่าเป็นสังขารและใจก็ เห็นว่ามันเป็นสังขารส่วนใจอ่ะมันไม่สังขารก็ปล่อยสังขารเนี่ยมันเกิดเองดับเอง ถ้าอย่างนี้มันก็จะเป็นใจที่ไม่สังขารแล้วก็มันก็รู้แก่ใจว่าใจที่เป็นสังขารเนี่ยมันยึดถือไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้ความเป็นตัวตนที่จะไปยึดถือใจที่ไม่สังขารเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ความเป็นตัวตนที่ยึดถือใจไม่สังขารเนี่ยมันเป็นสังขาร มันก็เลยพ้นสังขารก็กลายเป็นใจที่ไม่สังขาร นั่นแหละคือเรียกว่าใจบริสุทธิ์หรือเรียกว่านิพพาน เหตุผลทั้งหมดเข้าใจยัง คือถ้าใครปฏิบัติเชื่อตามเราเชื่อตามพุทธเจ้าเนี่ย อันนี้ไม่ผิดทางแล้ว แต่ฟังเราเนี่ยแต่ไปปฏิบัติมโนเอง
อืม
คือปฏิบัติแบบมโนเอง เดี๋ยวก็หลังไมค์คานหาเรา หลวงตาช่วยดูหน่อยว่างเปล่า ไม่ยึดถืออะไรเลยว่างเปล่าจะเปิ้ลเหมือนหมดเลยพอคนนี้จากไปไอ้คนใหม่เข้ามามันเหมือนกับมาสำนักเดียวกันเลยอาจารย์ช่วยดูหน่อย ว่างเปล่าพูดมันไม่ยึดมั่นถือมั่นใดๆในโลก ว่างเปล่า ไอ้มาอย่างเงี้ยหลายๆคน มันมาจากที่เดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย คืออยู่ๆก็เริ่มต้นไม่ยึดถือใดๆในโลกว่างเปล่าก็มันยึดถือความว่างไว้อะ ยังไม่เห็นเลยยึดถือความว่างและปฏิเสธความไม่ว่างปฏิเสธสังขารแต่ยึดถือ ความว่างที่สร้างเอาไว้อะแล้วใครเป็นคนยึดถือไอ้ตัวนั้นน่ะคืออวิชชาตัณหาอุปทานนะ มันยังไม่สิ้นเลยอะมันไม่เห็นนะ ดังนั้น ถึงแม้เราจะบอกแบบเนี้ยแต่หลายคนก็ ยังเดินทางแบบเดิม เดินทางแบบเดิมเราจะพูดนานเท่าไหร่เราพูดเท่าไหร่ก็คือว่างเปล่า แล้วก็สุดท้ายก็ ปฏิบัติมันจะไม่ปฏิบัติตามเราหรอกปฏิบัติ แต่มันทำเข้าใจหมดเลยหลวงตาพูดอะไรเข้าใจหมดแต่ พอแต่เนี่ยผิดแล้ว เพราะอะไร แต่ มันยังทำไม่ได้แต่ มันยังไม่ว่างเปล่าแต่มันยังไม่รู้ซื่อๆแต่เห็นไหม ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดอ่ะคือมีตัวตนหมดเลยไอ้ที่แต่เนี่ย แล้วไม่เห็นว่าไอ้ความเป็นตัวตนเป็นสังขารปรุงแต่ง เพราะอะไรทุกคนอ่ะคือคำถามเดียวกันที่มาก็คือว่า ฟังหลวงตาเนี่ยเข้าใจหมดแล้ว แต่ อะไรแล้วพอลงไอ้แต่เนี่ยเรารู้แล้วผิดหมดนะ เพราะอะไรแต่พอแต่แล้วเรารู้ อะไรว่าแต่มันผิดแง่อะไรแต่ ไอ้ที่แต่นั่นคือผิดแต่มันยังไม่ว่างแต่มันจะทำไม่ได้แต่มันยังไม่รู้ซื่อๆแต่ความรู้มันยังไม่บริสุทธิ์แต่
หลวงตานะคะนึกถึงตอนที่พวกเราเป็นลูกศิษย์หลวงตาใหม่ๆอะค่ะพอเราเริ่มอ้าปากพูดปุ๊บหลวงตาบอกสังขาร สังขารหมดเราพูดไม่ได้เลย
ดีไม่ใช่ว่า เข้าใจหมด แต่รีบดักก่อนเลย เข้าใจหมดแต่รีบดักเลยแต่ โอ้ยไอ้ที่ผิดมันคือแต่ มันถึงบอกว่า บอกยังไงไม่มีทางแล้วทำไมพิจารณา สังขารร่างกายอ่ะคือมันยึดเราเป็นตัวเป็นตนจะสำเร็จ มันยึดว่ามีเราเป็นตัวเป็นตนจะสำเร็จนิพพานถึงสอนยังไงก็ไม่มีทางเพราะว่าอะไรมันยึดถือเราเป็นตัวเป็นตนซะแล้วที่จะสำเร็จนิพพาน แล้วเวลาตัวเราไม่สำเร็จนิพพานมันก็เครียดก็ทุกข์มากเลยเพราะอะไรเพราะมันยึดถือเราอะเป็นตัวเป็นตนอยู่ พอเราเนี่ยไม่สำเร็จไม่นิพพานตัวเราไม่สำเร็จแล้วใครไม่สำเร็จก็ตัวเราไม่สำเร็จไม่นิพพานมันก็เลยเครียด แล้วก็เพราะอะไรก็มันยึดถือว่าตัวเราจะสำเร็จตัวเรานิพพานก็ไอ้ตัวเราจะสำเร็จนิพพานมันเลยขวางนิพพานก็ยังไม่มีปัญญาเห็นว่า ไอ้ตัวเราเนี่ยที่อยากจะสำเร็จนิพพานมันไอ้ตัวเราเนี่ยที่อยากจะสำเร็จนิพพานไอ้ตัวเราเนี่ยมันขวางนิพพาน แล้วจะทำยังไงเรามีอย่างเงี้ยก็พี่นายเห็นว่าไอ้ความเป็นตัวเราเป็นตัวสังขาร ความคิดความรู้สึกปรุงแต่งเนี่ยทั้งกายและจิตเนี่ยมันคือสังขาร เข้าใจที่หลวงตาพูดแล้วเข้าใจว่ากายและจิตเป็นสังขารฟังไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่เห็นไหม
ภาคปฏิบัติ
แต่ คือว่างว่างเบาสบายว่าง คือ มันเหมือนกับว่างไม่มีอะไรแล้ว
อืม
ว่างเบาสบาย
ค่ะ
ว่างเบาสบายคือมันจับได้ จับอารมณ์เดียวได้คือจับอารมณ์เบาเบาสบายแต่คือติดอยู่ในนั้นติดอยู่ในอารมณ์ว่างเบาสบายอันนี้มันจะมีปัญหาคือทำให้เกิดโรคภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภูมิคุ้มกันบกพร่องทำร้ายตัวเอง แล้วก็ โรคนอย
ลบหน่อย <laughs>
โรคนอยโรคนอยโรคนอยรู้จักไหมโรคนอย
ค่ะคุณหมอรักษาคุณหมอเนาะ
คือโรคนอย
ค่ะ
เนี่ยคนตัวเองจะไม่รู้แต่คนข้างเคียงจะรู้
ค่ะ
โรคนอยคือนิดนึงไม่ได้หน่อยก็ไม่ได้
ค่ะ
โรคนอย คือมันจับว่างไว้แล้วใครมาทำให้ไม่ว่างมันสะเทือน
อืม
มีโรคนอยโรคภูมิแพ้โรคนี้แล้วมันจะตามไปขอบตาคัน ขอบตาเป็นหมีแพนด้าลิ้นเป็นฝ้าขาวน้ำในหูไม่เท่ากัน ท้องอืดลิ้นเป็นฝ้าขาวแล้วก็เป็นผดผื่นคันหาสาเหตุไม่ได้เกล็ดเลือดต่ำเนี่ยสำคัญสุดคือเกล็ดเลือดต่ำนี่คือจับความว่างได้จริงๆจับอารมณ์ว่าง แล้วก็ตายไปเพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำแล้วตายไปแล้วก็เชื้อโรคโจมตี เพราะว่าตัวเองแช่ว่างอยู่ปุ๊บไม่ทำงานพอจิตไม่ทำงานปุ๊บมันก็เลยไอ้เกล็ดเลือดขาวต่ำไอ้เชื้อโรคโจมตีก็ตายไป ตายก็เลยตายไปอย่างเราไปช่วยมาหลายคนอย่างก็แบบเดียวกันเชื้อโรคโจมตีปอดไปครึ่งนึง เพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำ สารเคมีในตับไม่ทำงานมันก็แช่ว่างเนี่ยอย่างหมอ มันก็แช่ว่าง จนกระทั่งไอ้สารเคมีสมองไม่ทำงานวันรุ่งขึ้นหมอนัดผ่าสมองแต่โชคดียังไม่ถึงคราวตายพอผ่าก็ตายเลย โอ้ย มันไม่น่าเป็นไปได้มันผิดแล้วมันแช่ เนื่องจากเป็นหมอเป็นพยาบาลเมียเป็นหมอเป็นพยาบาลเราก็เลยเมียเอาแอบเอาโทรศัพท์เข้าไปโทรศัพท์มือถือเข้าไป แล้วให้พูดกับเราแต่พูดไม่รู้เรื่องแล้วลาตายแล้ว ขอลาตายแล้ว เราพูดไม่รู้เรื่องเราก็เลยบังคับเลยอธิษฐานบอกว่า ใช้อำนาจจิตบังคับให้พูดตามเราให้ธาตุทุกธาตุกลับขันธ์ทุกขันธ์กลับคืนสู่ความเป็นปกติเดี๋ยวนี้มันก็หายเลย ลงจากเตียงกลับบ้านมันเดี๋ยวนั้นเลย คนละอย่างกัน มุ่งหมายว่างไว้ คือนิพพาน แต่จริงๆจับว่างไม่ได้ จับความว่างไม่ถ้าว่างมันจะมีอาการอย่างที่เราบอกแต่มันจับว่างไม่ได้เพราะว่าเครียด มันมีความเครียดสะสมมากเพราะว่ายึดถือเยอะ มันเลยจับว่างไม่ได้ แต่คล้ายๆกับว่า ไม่ยอมรับรู้ ไม่ยอมรับรู้สิ่งที่วุ่นวายแล้วก็สร้างห้องว่างแล้ว แต่มันเนี่ย ตัวเองอ่ะเหมือนกับไอ้บ้านติดบ้านอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แล้วก็ เอาตัวเองอ่ะขังเข้าอยู่ในห้องว่าง แต่รำคาญ ข้างนอก ที่มัน ผัวเมียลูกหลานพ่อแม่พี่น้องสมบัติสถานเรื่องหุ้นเรื่องที่ดินเรื่องธุรกิจเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้หงุดหงิดตลอดเวลาหงุดหงิดเสียงดัง แต่ตัวเองไปอยู่ในห้องว่าง แต่หงุดหงิดข้างนอกแล้วก็หมายว่า ไอ้ห้องว่างมันต้องว่างแล้วก็ว่างจากเสียงดังทั้งหมดแต่มันธรรมชาติเป็นไปไม่ได้
อืม
แล้วสุดท้ายก็ มีความเครียด สะสม จนกระทั่งร่างกายทนไม่ไหว
อืม
ก็กินยาแก้อีกอย่างหนึ่ง คือความเครียดสั่งสมเพราะว่าอยู่ในห้องว่างแต่หงุดหงิด
อืม
เสียงดังหงุดหงิดอาการของใจ หงุดหงิดอย่างนี้ไม่ได้ว่าง ไม่ได้แช่ว่าง
อืม
อันนี้คืออยู่ในห้องว่างแต่ไม่หงุดหงิดเสียงดังคือไม่รับรู้ ปิดสัญญาณรับรู้ไปเลย ว้าว ว่างเปล่าเบาสบาย
อยู่ในห้องว่างเหมือนกันใช่ไหมคะหลวงตา
อยู่ว่างกันห้องว่างกันแต่ ปิดสัญญาณรับรู้คือปิดเป็น นี่คือปิดเป็น
อ๋อเป็นที่ปิดได้
ใช่ค่ะ
สวิตช์ปิดได้
เก่งค่ะหลวงตา
คือปิดเก่งไม่ยอมรับรู้ได้คือปิดเลยไม่ยอมรับรู้เสียงดังไม่ยอมรับรู้อาการของใจ
ปิดเก่ง
ปิดสวิตช์ ว้า เนี่ยมีว่างอย่างเดียวเพราะปิดสวิตช์
อืม
แต่คนนี้รำคาญข้างนอก
ใช่ใช่ใช่นี่สองคนคือรำคาญแล้วพยายามกดไว้
หนูก็เห็น
กดอารมณ์กดจิตตัวเองอ่ะ ไม่ให้เกิดปฏิกิริยาเกิดเสียงข้างนอกคือมันไปทำไม่ได้ไงหงุดหงิดเขาก็ทำอะไรเขาไม่ได้หงุดหงิดเสียงก็ทำอะไรกับเสียงหงุดหงิดอาการใจก็ทำอะไรกับอาการไม่ได้เราก็ต้องหงุดหงิดด้วยกดจิตไม่
มันก็เลยเครียด
ให้ อาการด้วยมันเลยเป็นทั้งกดทั้งตัวเองแล้วไปพยายามจะไปจัดการกับไอ้เสียงคืออาการของใจด้วยมันเลย
มันเลยเครียดมาก
ร้ายแรง
เลยเครียดมากกว่าอย่างนี้ก็คือสบายว่างโล่ง
ก็เห็น เป็นฐานนะคะหลวงตา
สบายว่างโลกแต่มันมีอาจตายได้แต่อย่างนี้ไม่ตายต้องกินยาเดียว
แต่ไม่
แต่อย่างนี้คืออย่างเนี้ยเป็นมาที่ว่าหลายคนเนี่ยก็คือตายได้ว่างจนกินเลือดต่ำแล้วตายแต่อย่างนี้ไม่มีโอกาสกินเลือดต่ำไอ้ฝ่ายนี่คือว่างแล้วหงุดหงิดเสียงดังเดี๋ยวว่างแต่ไม่ได้ว่างจริง กึ่งๆ คือ หงุดหงิดแล้วก็ย้ายหนีไป คือหนีเลยย้ายสถานที่เลย แล้วไปอยู่กับสิ่งที่ไม่พบใคร แต่อย่างเงี้ยห้องมันจะไม่เสียงดังข้างห้องจะไม่เสียงดังคือแค่ว่าคือย้ายไอ้ห้องว่างเนี่ยออกจากบ้านหลังนั้นไปเลย ไม่ต้องทน กับทุกอย่างในบ้านหลังนั้นเขาทำอย่างนี้ได้เพราะเขาไม่มีครอบครัว
ไม่แต่เขาปิดสวิตช์เขาไม่ได้
ปิดชีวิตตัวเองไม่ได้แต่ย้ายบ้านหนี พอมุบไปแล้วก็รดน้ำต้นไม้ทำอะไรสบายใจ
แต่จริงๆลึกๆยังมีความมุ่งหวังความว่างอยู่ใช่ไหมครับหลวงตาโดยลึกๆเขายังมีความมุ่งหวังที่จะยึดความว่างอยู่
ก็คือยึดถือความว่าง เขายึดความว่างไปเลยไม่ใช่มุ่งหวังยึดเลย
ยึดเลย
ยึดความว่างไปแต่ความว่างนั้นไม่ใช่ว่าจากตัวตนว่าจากผู้ยึดถือ
อืม
ไม่ได้ว่างจากตัวตนที่ยึดถือนะว่างจากผู้ยึดถือแต่หมายอารมณ์ว่าง
จากการกระทบ
อันนี้สำคัญมากเลยคือหมายอารมณ์ว่างกับสิ้นตัวตนว่างเปล่าจากตัวตนของผู้ยึดถือยึดมั่นถือมั่น ไอ้ว่างจากตัวตนผู้ยึดมั่นถือมั่นคือนิพพาน แต่เนี่ยคือมุ่งหวังความรู้สึกว่าง
อืม
ก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
นั้นอย่างพวกนี้ก็มันคือว่า มีความเครียดมีความหงุดหงิดเป็นพื้นถึงจะย้ายไปแบบว่าย้ายบ้านย้ายที่อยู่ไปแต่ก็ตัวเองก็ไปเครียด
ก็ยังหงุดหงิดอยู่ เครียดอยู่
เพราะวันนี้พื้นนิสัยเป็นคนที่ไม่ถูกใจทุกเรื่อง
อืม
ไม่ถูกใจดินฟ้าอากาศไม่ถูกใจเรื่องยึดอะไรไม่ถูกใจน้องแมลงไม่ถูกใจไออาการของใจไม่ถูกใจการกระทำของตัวเองมันจะไม่ถูกใจไม่ถูกใจไม่ถูกใจ
แล้วเห็นว่าเป็นไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวสังขารเกิดดับมันไม่เที่ยงยึดมันไม่ได้
เห็นตัวไหนเป็นตัวสังขารเกิดดับ
ตัวหงุดหงิดตัว ปัญหาเนี่ยค่ะตัวกูเนี่ยค่ะ ก็เห็นเป็นสังขารไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัวผิดตัวผิดตัว เราเนี่ย เราทำแบบนี้ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปอยู่ในห้องว่าง แต่เสียงที่ดังเนี่ยเราหงุดหงิด เราก็บอก เสียงที่ดังเนี่ยอาการของใจที่เป็นเสียงดังเนี่ยเป็นสังขาร เป็นสังขาร
อืม
แต่มันไอเสียงดังไม่ใช่เป็นทุกข์นะ
อ๋อค่ะ
มันไม่ใช่ผู้ทุกข์ ไอ้ผู้ที่ทุกข์ต้องกินยาคือไอ้คนที่อยู่ในห้องว่าง
อ๋อ
ที่ว่าเสียงนี้เป็นสังขาร อาการใจนี้เป็นสังขารอารมณ์พวกนี้เป็นสังขารเป็นสังขาร ให้คนทุกข์มันอยู่ในห้องว่างเนี่ย
หลวงตาค่ะอย่างนี้ก็คือแค่ปรับความเข้าใจไอ้เรื่องห้องว่างนี้มันก็ได้แล้วค่ะ
ไอ้ห้องว่างก็เป็นสังขาร
ไม่ค่ะหมายถึงว่า
เห็นไอ้ห้องว่างกับสังขารไอ้ตัวเราอยู่ในห้องว่างก็เป็นสังขารแค่นี้เนี่ยมันคือไปเห็นสังขารผิดตัว
คือปรับความเข้าใจว่าที่หมายไว้อะห้องว่างอะคือผิด
ไอ้ห้องว่างที่หมายไว้เนี่ยก็คือสังขาร
แค่นั้นก็พอ
เพราะว่าเดี๋ยวก็ว่างเดี๋ยวก็ไม่ว่างเดี๋ยวก็ว่างเดี๋ยวก็ไม่ว่างไอ้ห้องว่างคือสังขารไอ้ตัวเราอยู่ในห้องว่างก็เป็นสังขารแต่เป็นสังขารที่เป็นอวิชชาตัณหาอุปทานเลยเพราะอวิชชาตัณหาอุปทานในปฏิจจสมุปบาทก็เป็นสังขารแต่เป็นสังขารที่เป็นความยึดมั่นถือมั่น แต่สังขารในขันธ์ห้าเป็นสังขารเกิดดับโดยที่ไม่ได้เป็นผู้มีผู้ยึดมั่นถือมั่นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายก็มีสังขารในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นสังขารแต่เป็นสังขารที่ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น แต่ไอ้สังขารห้องว่างกับสังขารที่มีตัวเราอยู่ในห้องว่างมันเป็นสังขารที่เป็นปฏิจจสมุปบาท
อืม
อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารมันคนละอันกัน คืออวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปเห็นไหมไอ้นามรูปเนี่ยก็คือขันธ์ห้า แต่ในขันธ์ห้า มันก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็มีสังขาร แต่สังขารของขันธ์ห้าเนี่ย มันมาที่หลังนู้นเพราะว่ามันมาจากอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารที่ยึดถือแล้วสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยเกิด สังขารในขันธ์ห้าทั้งหมด เพราะไอ้สังขารในขันธ์ห้าเนี่ย มันมาจากความยึดนู่น
อืม
ดังนั้น ไอ้ที่เอาตัวเราไปอยู่ในห้องว่างเนี่ยไอ้ความว่างที่เราสร้างไว้ในความยึดถือเนี่ยมันคือตั้งตัวเรายึดถือตัวเราแล้วตัวเราไปจะไปยึดถือห้องว่างเนี่ยมันก็คือสังขารในปฏิจจสมุปบาท
ก็รู้ตัว
ไม่ใช่สังขารในขันธ์ห้า
ก็รู้ตัวก็รับ
อือหือ
มันคนละตัวกันนะ ไอ้ตรงเนี้ยที่เจ้าคุณอุบลีเนี่ย ที่ท่านพิจารณาอยู่ตรงนี้ท่านงงอยู่ตอนแรกอะ แต่ว่า เอ๊ะทำไมมันมีสังขารวิญญาณในขันธ์ห้าแล้วจะมีสังขารวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทอีก แล้วมันทำงานกันยังไง เอ๊ะ ท่านงงสับสนท่านไล่กลับไปกลับมาเอ๊ะงง ท่านว่าพอถึงไล่มาถึงขันธ์ห้าเอ้าพอแจกแจงขันธ์ห้ามีเป็นสังขารขันธ์ห้าก็เป็นสังขารแล้วในสังขารในขันธ์ห้าก็มีวิญญาณอีกแต่พอไล่ไปปฏิจจสมุปบาทเอาวิชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณอ้าว ทำไมมีสังขาร ใน ปฏิจจสมุปบาทกับวิญญาณในปฏิจจแล้วมันต่างแตกกันยังไงทำงานกันแตกต่างกันท่านงงตอนนี้ไปไม่ถูก แต่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่าน เจอปุ๊บท่านบอกเลยว่าวันที่เท่านี้เวลานี้อาจารย์เป็นอาจารย์หลวงปู่มั่นที่ตอนนั้นนะ บอกว่าที่วัดสะทุมเนี่ย ท่านพิจารณาติดอยู่ตรงนี้แล้วไปไม่ได้โอ้โหท่านตกตะลึงเลยโอ้โหรู้ท่านขนาดนี้อยู่คนละจังหวัด เลยท่านแจกแจงก็จะแจกแจงที่เราบอกนี่ ว่าไอ้ความยึดถือเนี่ยที่ว่า พิจารณาว่าสังขารทั้งนั้นแหละสังขาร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 คือพยายามจะบอกเสียงที่ดังนอกห้องอ่ะคืออาการของใจเปรียบเหมือนเสียงที่ดังนอกห้องอาการของใจกับอารมณ์ทุกชนิดและเรื่องอื่นภายนอกด้วยนะคนนั้นคนนี้เรื่องของคนนั้นคนนี้ที่เสียงดังอ่ะคือพยายามบอกว่าสังขาร สังขารสังขารสังขารคือเพื่อไม่ให้เราอยู่ในห้องเนี่ย ไปยุ่งวุ่นวายไปหงุดหงิดไปทุกข์กับไอ้ข้างนอกแต่ที่ทำเช่นนี้มันคือไปยุ่งแล้ว
อืม
มันไปยุ่งกับเขาแล้ว มันไม่ได้ปล่อยวาง เนี่ยเขาก็ไม่รู้อ่านใจตัวเองไม่ขาด แล้วก็ไม่รู้ว่านี่มันเป็นสังขารทำอย่างนี้มีตัวเราอยู่ในห้องว่ามันเป็นสังอวิชชาปัญญาสังขาราในปฏิจจสมุปบาทคือมันเป็นสังขารวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทเลยมันร้ายยิ่งกว่าสังขารในขันธ์ห้าอีก
อืม
ว่าสังขารขันธ์ห้าพอที่อายุขัยมันดับไง แล้วพระเจ้าอรหันต์ก็มีสังขารในขันธ์ห้ามีวิญญาณในขันธ์ห้าพอตายแล้วดับหมดขันธ์ห้า แต่ถ้ามีสังขารในปฏิจจสมุปบาทได้โดยไม่รู้ตัวอย่างเนี้ยไอ้ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยด้วยความไม่รู้เนี่ยตายแล้วเหลือ
อืม
เป็นตัวตน ถ้าเจ้าคุณอุบลีมาพิจารณาอย่างเนี้ยกลับไปพิจารณาอย่างเงี้ยขาดเลยขาดที่ใจเลยที่ยึดถือเลยเหลือแต่ สังขารและวิญญาณในขันธ์ห้า ทำงานตามปกติไม่มี ความยึดถือ ฟังเราแล้วก็ตั้งใจจะฟังตั้งใจจะทำความเข้าใจมันก็เลยค่อยๆหลุดออกมา หลุดออกมาจากห้องว่างที่ตัวเองอยู่ที่ยึดถือมโนไว้ แล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจในเรื่องของ ธรรมวิทยะเนี่ยคือ ธรรมะเอาธรรมะที่สอนแล้วก็ฟังแล้วก็พิจารณาตามธรรมวิทยะสัมโพชฌงค์ที่จะไปสู่ทางมรรคผลนิพพานได้คือดอกบัว7ดอกที่พระเจ้าเดินไปคือทานที่จะบรรลุตรัสรู้เนี่ยก็คือดอกบัว7ดอกนี่คือโพชฌงค์7ก็คือเอาธรรมวิทยะสัมโพชฌงค์ด้วยสติเนี่ยสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิทยะสัมโพชฌงค์มาพิจารณากับจิตจดจ่อไป ในธรรมนี้ขยันนะจะพิจารณา ไม่หลีกไม่หนีธรรม มาพิจารณากับจิตจดจ่อมันก็ค่อยหลุดออกจากความไม่รู้ออกมาเป็นความรู้ คือความไม่เข้าใจมาเป็นความเข้าใจความไม่รู้มาเป็นความรู้
อื
ความโง่อยู่มาเป็นความหายโง่นิพพานคือหายโง่อย่างเดียวไม่มีใครได้แล้วล่ะ หายโง่คือเข้าใจเนี่ยอะไรเป็นสังขารวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทอะไรเป็นสังขารวิญญาณในขันธ์ห้า สังขารวิญญาณในขันธ์ห้าก็ทำงานไปเถอะมันไม่มีคนยึดรอสิ้นอายุขัยก็ดับไป แต่ถ้าเป็นสังขารวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่ มันเวียนว่ายตายเกิดและทุกข์ไม่รู้จบสิ้น ถ้าจะแยกปัจจุบันขณะแยกไม่ออกหรอกว่าระหว่างสังขารวิญญาณในขันธ์ห้ากับสังขารวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทมั่วตัวเลย มั่วตัวคุยไม่รู้เรื่องหรอกคุยทำไม่รู้เรื่อง มันแยกต้องแยกทุกปัจจุบันขณะให้เห็นนี่คือนี่มันยึดเว้ยถ้ายึดอะ ยึดมีตัวเราจะได้จะเอาจะเป็นอะไรเนี่ยอันนี้มันคือสังขารในปฏิจจสมุปบาท แต่สังขารในขันธ์ห้าไม่มีตัวเราจะได้จะเอาจะเป็นอะไร มันง่ายๆแค่นี้แน่ ถ้ามีตัวเราจะเอาจะได้จะเป็นอะไรมีเป้าหมายไว้ไอเนี้ยสังขารในปฏิจจ์ ถ้า
อืม
ไม่มีตัวเราจะได้จะเอาอะไรสังขารก็สังขารเพื่ออยากสังขารอะไรก็สังขารไม่มีตัวเราจะเอาจะได้จะเป็นอะไรมันก็ไม่มีอะไรไม่มีความทุกข์
อืม แต่ปัญหาคนส่วนใหญ่ไม่เห็นตัวที่อยากจะได้อยากจะเอานะครับหลวงตา <chuckles> คนส่วนใหญ่
คือ ปัญหามันคือตรงอย่างที่ท่านว่านั่นแหละ คือมันคือก็เราอยากพ้นทุกข์มันไม่เห็นว่าไอ้ความเราอยากพ้นทุกข์เนี่ยคืออวิชชาตัณหาอุปทานคือมันเป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาทไอ้เราอยากพ้นทุกข์
อืม
เราอยากพ้นทุกข์เราอยากพ้นทุกข์
อืม
แล้วมันก็เลยเป็นใน สังขารในปฏิจจสมุปบาท
อืม
ไอ้ตัวนี้มันต้องคล้ายๆไงมันช่วยเหลือไม่ได้เราก็ช่วยแต่อธิบายได้เท่านั้นแหละ แต่มัน ความรู้ความเห็นเข้าใจสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิริยะสัมโพชฌงค์เนี่ยมันต้อง กัดติดจดจ่อกัดติดจดจ่อทำความเพียรทำความเข้าใจแล้วก็หลุดไปคือหลุดไปถึงว่าไอ้จากโง่หายโง่กันนะป้องโอ้อ๋อเลย
อืม
ที่หลวงปู่ว่าจะพูดเสมอบอกว่าตอนหลวงปู่มั่นอ่ะไปหาไปเรียนกับอาจารย์ท่านน่ะจำไม่ได้เราชื่ออะไร อาจารย์ถามว่านิพพาน ทำไมจะรู้นิพพาน จนบอกว่าถึงหนองอ้อแล้วก็จะรู้เอง ถึงหนองอ้อแล้วจะเอง
ถ้าไม่ใช่หนองอ้อนี่ไม่ มัน
ถ้าไปถึงหนองอ้อไม่รู้หรอกนิพพานนะ
บอกอ้อบึงอ้อไม่ได้
ต้องธรรมะสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิริยะสัมโพชฌงค์เนี่ยจนกระทั่งอ๋อ เราบอกว่าไม่ใช่อ้อมันอ๋อ <laughs> น้องอ๋อถึงน้องอ๋อแล้วรู้เอง ที่น้องอ๋อเนี่ยนะ แล้วนี่ขยันทำการบ้านขยันทำความเพียร พอขยันก็เลยค่อยๆหลุดออกมาจากไอ้ที่มันโง่อยู่เป็นอวิชชาก็เลยกลายเป็นวิชา ค่อยๆเป็นวิชาวิชาวิชาไอ้นี่เป็นไอ้นี่ไปนี่เราก็สงสัยนี่ก็ค่อยๆหลุดไปไอ้นี่เป็นไอ้นี่ความสงสัยก็ความสงสัยค่อยหลุดไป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  คือความสงสัยเนี่ยมันค่อยๆหลุดไปอย่างหมอเนี่ยพยายามถามตาเนี่ยคือความสงสัยมันก็ตอนแรกก็ มันมากหลากหลายคือมันแค่เป็นแหเลย คือครอบคลุมไปหมดเลยความสงสัยอ่ะมันค่อยๆแคบเข้า แคบแคบแคบจนสุดท้ายไม่รู้จะถามอะไร ก็เหลือแต่ว่าสติสัมปชัญญะทำให้สัมปชัญญะก็ให้ มันจริงขึ้นมาจริงๆเป็นหนองอ๋อพบหนองอ๋ออ๋อเป็นไง จะถามไม่อ๋อไม่ได้แล้ว
เพียงแต่ว่ามีบางอย่างที่เราเข้าใจไม่ตรงนะครับหลวงตาอย่างเมื่อกี้ที่ถามคือเข้าใจไม่ตรงเฉยๆ
ไอ้เข้าใจไม่ตรง
แต่ความวิธีปฏิบัติเนี่ยผมคิดว่า คือปฏิบัติ มันไม่ได้ผิดจากที่ปฏิบัติเพียงแต่ว่าไอ้ความเข้าใจในรายละเอียดเนี่ยบางทีเรา
ไม่ใช่ละ
ไปไม่ถึงตรงนั้นแล้วด้วยสติปัญญาเอ๊ะมัน
แต่ถ้าเราเข้าใจไม่ตรงอะไรอย่างไม่ตรงมันจะงงอยู่
นิดหนึ่ง
การเดินทางจะงง
นิดหนึ่งครับ
แต่ถ้าเราเข้าใจธาตุรู้กับขันธ์ห้ามันขาดสนิทมันจะเข้าใจ อ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อ อ๋อ มันไอ้ เห็นว่าที่มาคนละอันกันเลย ไอ้ธาตุรู้มันมาจากนู่นเอาวิชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังนู่นนะวิญญาณปัจจยานามะรูปัง มันไอ้วิญญาณมันอยู่ในขันธ์ห้ามันอยู่ข้างล่างนี่
อืม
แต่พอธาตุรู้มันอยู่ข้างบนนู่นมันอยู่อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณมันคนละวงเลย
ครับก็พอดีแบบ นั่งคิดเล่นๆนะครับหลวงตาพอดีนั่งคิดเล่นๆเอ๊ะไอ้ความสามารถ ของสิ่งต่างๆเนี่ย มันจะต้องมีเขาเรียกว่าคุณสมบัติในการรู้ ถ้ารู้เนี่ยเราเข้าใจแล้วว่าเขาเนี่ยมีคุณสมบัติในการรู้แล้วก็ไม่มีตัวตน แต่ไอ้วิญญาณขันธ์เนี่ยมันมีความรู้คือสามารถไปรู้แล้วมาปรุงได้คือไปรับรู้
ตาหูจมูกกายใจ
ครับแล้วมาปรุงทีเนี้ยในตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่ใช่ธาตุ
หนึ่ง
ทีนี้เขาไม่ใช่ธาตุเนี่ยเขาเกิดจากการรวมมันก็เลยเกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะแล้วมันรู้ได้ยังไง เขาเรียกว่าคุณสมบัติในการรู้ของเขาเนี่ย มันมาจากไหนมันไม่ใช่ธาตุรู้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วมันรับรู้ตามอายตนะและอายตนะเนี่ยมัน คือถ้าเราอธิบายแบบทางการแพทย์เนี่ยมันก็มีระบบประสาทอะไรเนี่ยครับเรารับรู้ได้เนี่ยเราเข้าใจได้ แต่ในแง่ของความรู้ถ้าเทียบกับอย่างธาตุรู้เนี่ย วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้เลยคือเราไม่สามารถอธิบายแบบวิทยาศาสตร์ได้แต่ว่าไอ้วิญญาณขันธ์เนี่ย เรา ถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถอธิบายแบบวิทยาศาสตร์ได้ว่าเขาเป็นอวัยวะที่มีการรับรู้ด้วยอวัยวะที่เกิดขึ้นจากการมีเซลล์มีเส้นประสาทมีอะไรครับเข้ามา ก็คนละอันกับแต่ละศาสตร์เรียก
นี่ถ้าวิญญาณมันอธิบายแม้แต่ว่าอธิบายวิญญาณธาตุที่บริสุทธิ์นะ
ครับ
วิญญาณอธิบายธาตุรู้เนี่ยหรือจะไม่บริสุทธิ์ก็อธิบายธาตุรู้ที่เป็นอวิชชาธาตุรู้ไม่มีอวิชชานะมันก็ต้องอาศัยขันธ์ห้ามาอธิบาย
ครับ
ว่าคุณสมบัติเป็นอย่างนี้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 แต่เวลารู้จริงๆอ่ะมันธาตุรู้มันรู้ตัวมันเอง
อืม
ธาตุรู้มันรู้ตัวมันเองมันรู้จักตัวมันเอง มันรู้อ๋อ รู้เลยอ๋อนี่คือธาตุรู้มันรู้ตัวมันเอง แต่ที่อธิบายได้คือสัญญา อธิบายได้เป็นวรรคเวรๆเลยว่า ถ้าขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ธาตุรู้เป็นอย่างนี้ อ๋อขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ธาตุรู้เป็นอย่างนี้อ๋อ นู่น ไอ้ธาตุรู้มันมาจากโน่นมันเนี่ยวิชามันคนละวงกันมาจากอวิชชาปัจจยาสังขาราอวิชชาปัจจัยเกิดสังขารสังขารปัจจัยวิญญาณในปฏิสนธิวิญญาณมันเป็นตั้งแต่นู่นวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดขันธ์ห้าไอ้ขันธ์ห้าเป็นวงเล็กๆในวงใหญ่ของปฏิจจสมุปบาท เพราะฉะนั้นไอ้วิญญาณในขันธ์ห้ามันก็รู้เหมือนกัน แต่มันไม่ได้ใช่เป็นรู้ที่เป็นนู่นมาจากวงใหญ่นู่นไอ้วงใหญ่มันคนละวงกันมันโอ้วิญญาณกับวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทกับวิญญาณในขันธ์ห้ามันคนละเรื่องเลยเพราะว่าไอ้นู่นมันคือจักรวาลวงที่เวียนว่ายตายเกิดในภพทั้งสาม แต่ไอ้ขันธ์ห้ามันคือเกิดมาแค่ในชาติหนึ่งเล็กๆในเป็นล้านล้านร้อยล้านชาติเป็นอสงไขยเป็นกัปที่เกิดมา
อืม
แล้วก็ดับไป แล้วในปัจจุบันก็เกิดดับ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 เร็วมากแต่ไอ้ธาตุรู้นั่นมันคือนู้นเนาะ วงใหญ่ของจักรวาลนู่นเลย คืออวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังมันคนละเรื่องกัน เนี่ยแม้แต่เจ้าคุณอุบาลีท่านจะติดตรงนี้นะ แต่ไม่ใช่ว่า ท่านจะพบธาตุรู้ด้วยตอนที่หลวงปู่มั่นอธิบายให้แต่ สัญญาเข้าใจไปก่อนสัญญาก็อะไรสัญญาก็ที่รู้พูดกันเข้าใจกันก็อาศัยขันธ์ห้าอาศัยสังขารเข้าใจไปก่อนแต่ตอนนั้นท่านก็ไปรู้นิพพาน ท่านมาถึงน้องอ้อทีหลัง แต่ท่านมาทบทวนอีกที เห็นไหมจึงบอกว่ามันคนละขั้นตอนกันอีตอนท่านรู้นะท่านใช้หมดแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าท่านใช้เต็ม steam คุยกับหลวงปู่มั่นท่านเข้าใจหมดท่านรู้ท่านเข้าใจหมดแต่ท่านยังไม่เห็นมันจริงๆด้วยใจท่าน พอเห็นจริงๆอ่ะรู้เห็นจริงๆด้วยใจท่านอ๋ออันนั้นแหละ ท่านจึงพบธาตุรู้ มันพบได้ด้วยใจของมันเองใจอ่ะมันพบอย่างอื่นไม่พบไม่ได้ แต่อธิบายเนี่ยก็คือเราเอาไอ้ขันธ์ห้าอธิบายกันเรียกว่าสัญญารู้โดยสัญญา แต่ยังไม่พบจริงๆเหมือนอย่างเงี้ยรู้โดยสัญญาก็คือ พุทธธรรมมาตรฐานปัจจคีรีคนเคยมากับคนไม่เคยมา ไอ้คนไม่เคยมานะ ไอ้คนเคยมาพูดให้ตาย ไอ้คนไม่เคยมาแล้วฟังยังไงอ่ะ พอฟังปุ๊บ มันจะมาถึงประจักษ์พุทธธรรมฐานแต่คีรีมันจะไปได้ยังไง มันก็ได้จาก มันต้องเป็นแบบนี้แหละถ้าไปถึงพุทธธรรมฐานพุทธคีรีต้องเป็นแบบนี้นะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แต่มันน่ะยังไม่ถึงหรอก แต่พอถึงปั๊บ ไอ้คุณสมบัติมันเลิกเลย ไอ้คุณสมบัติที่ท่องไว้เนี่ย มันไม่พูดถึงนะ ว่าคุณสมบัติของไอ้ธาตุรู้มันเป็นยังไงอ่ะ มันเลิกท่อง